สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตีอยู่บริเวณบ้านนะคะ บังเอิญมีวัชพืชที่เกิดในพื้นดินบริเวณบ้านเลยนะคะ ซึ่งดินตรงนี้พี่ตีได้ทำการถมไว้เป็นเวลาประมาณ2ปีแล้วนะคะเข้า2ปีแล้วนะคะ มันก็จะมีวัชพืชหลายๆอย่างเกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะ และพี่ตีก็ นอนเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ บังเอิญนะคะ เห็นนกตัวเล็กๆนะคะ เขาบินมาแบบเป็นกลุ่มเลยนะคะ เข้ามาจิกกินดอกนะคะ ซึ่งพี่ตีก็สังเกตอยู่พักใหญ่แล้วแหละ จน นกเขาตกใจนะคะ แล้วเขาก็บินหายไปเลยนะคะ พี่ตีเก็บภาพไม่ทันนะคะ วัชพืชชนิดนี้ ชื่อว่า บานไม่รู้เขาเรียกว่าบานไม่รู้โรยป่าใช่ไหมคะ ดอกเขาจะเป็นสีขาว ลักษณะดอกของเขาอยู่บริเวณนี้ก็คือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะเด็ดให้ดูว่าดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เหมือน ดอกบานไม่รู้โรยที่เราเคยปลูกไว้เป็นไม้ประดับหรือเปล่านะคะ ที่พี่ตีเห็นนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยที่เป็นไม้ประดับเนี่ยพี่ตีเห็นจะเป็นสีขาว แล้วก็ จะออกเป็นสีชมพูเข้มใช่ไหมคะ พี่ตีเคยเห็นในรูปแบบ เป็นไม้ประดับนะคะ แต่จริงๆแล้ว ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ พี่ตีก็เคย เราก็เคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆคนก็พี่ตีเชื่อว่าก็น่าจะเห็นโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เขาเป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นเองบริเวณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้คือเขาร่วงโรยเต็มพื้นเลย เพราะว่าเมื่อสักครู่น้องนกนะคะ พากันบินมาจิกกินนะคะ น่าจะเป็นอาหารของเขาด้วยแหละนะคะ พี่ตีก็เลยหาข้อมูลนะคะ ว่าดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยเขามีสรรพคุณอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้าง จริงๆแล้วนะคะ เขาไม่ใช่เป็นวัชพืชที่แบบ เป็นหญ้ารกร้างหรือว่าปกคลุมแล้ว เป็น ทำให้บริเวณ ที่บ้านเราหรือว่าที่สวนของเราเนี่ยดูแล้ว เป็นหญ้าที่ไม่มีประโยชน์นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นวัชพืชนะคะ ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ดอกของเขาเหมือนดอกบานไม่รู้โรยที่ เราปลูกประดับนะคะ ดูสิคะ ดอกสวยนะคะ เขาเป็นบานมะรุโรยที่ใช้ประดับได้นะคะ แล้วก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะคะ รวมทั้งเป็นอาหารให้กับนกได้ด้วยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูบริเวณใกล้เคียงกันนี้นะคะ แล้วก็จะพูด เกี่ยวกับสรรพคุณของเขานะคะ แล้วก็จริงๆพี่ตีจะให้ดู ดอกที่เขาโรยลงมานะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของเขาด้วยนะคะ ที่นกเข้ามาลุมจิกกินเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นอาหารของนกด้วย แล้วก็ ตัว บานมะรุโรยป่าเนี่ยเขามีสรรพคุณทางยา ซึ่งเป็นสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่หญ้าหรือว่าที่เกิดขึ้นมาแล้วทำให้บริเวณบ้านของเรารกร้างนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้มาดูใกล้ๆนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องสรรพคุณของ ตัว บานมะรุโรยป่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่พี่ตีได้พูดถึงนะคะ มีนกตัวน้อยๆประมาณ 5-6 ตัวนะคะ บินลงมาจิกกินดอก บานไม่รู้โรยป่านะคะพี่ตีมองแล้วน่าจะเป็นอาหารที่ดีสำหรับเขาด้วยนะคะ นกตัวน้อยๆที่บินมากินนะคะ พี่ตีจะพูดถึงสรรพคุณนะคะของบานไม่รู้โรยป่านะคะ สรรพคุณเขาเป็นสรรพคุณทางยานะคะ ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ จะใช้มาทำ เป็นชานะคะ แล้วก็มาต้มนะคะ ใช้ในช่วยในการรักษาขับปัสสาวะ ขับนิ่วนะคะ แก้ระดูขาวนะคะ ใช้ต้มผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ ช่วยแก้ในด้านของการเป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ รากนะคะ แก้โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบนะคะ ขับนิ่วนะคะ ส่วนดอกของเขานะคะ ดอกนะคะ นำมาต้มกับน้ำนะคะ เป็นยาแก้อาการปวดศีรษะได้ด้วยนะคะ แก้ตาเจ็บนะคะ เป็นยาแก้ไอนะคะ ไอกรนนะคะ ขับเหงื่อหอบหืดนะคะ ช่วยได้นะคะ ใช้ผสมกับน้ำแล้วต้มดื่มนะคะ โอ้โห พี่ตีเพิ่งจะรู้ว่า วัชพืชที่เกิดบริเวณบ้านเราเนี่ย บริเวณใกล้เคียงทุ่งนาหรือว่าสวนเนี่ย จริงๆแล้วเขามีสรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็ พามาพูดถึงตัวสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของบานไม่รู้โรยป่านะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครหรือว่า กับคนที่ยังไม่รู้จักว่าจริงๆแล้วที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยเขามีสรรพคุณทางยาแล้วก็ช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยอย่างที่ตีได้กล่าวมาแล้วนะคะ ค่ะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเพื่อนๆนะคะกับใครที่ กำลัง อยากจะรู้ว่าวัชพืชบริเวณบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะพี่ตีก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะฝากให้กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปพี่ตีจะพยายามอัปโหลดลงอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับ วัชพืชนะคะแล้วก็พืชนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการเกษตรหลายๆตัวที่พี่ตีได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่อยๆในทุกๆวันขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ